ขออนุญาตคุณแม่
จ้ะ
อนาคตคืออะไรนะ พูดใหม่
คณะบซือจ้ะ
อดีตอดีตอดีตก็คืออดีตนะ
ป๋าป๋าไม่เข้าใจ
อดีตคือขาตะกะแตนจ้ะ
นี่ครับเรียน้องอิงครับแฟนคลับ FC ครับ ภาพนี้หาดูยากนะ แม่หน่อยรื้อในโกดังมาให้ดูเลยนะ
ยังมีอีกจ้ะเดี๋ยวไปรื้อกลับบ้านไปรื้อมาให้ดูอีกอืมมีอีกเยอะ
สุดยอด โอ้ยสุดยอดแล้วน้องอิงอยู่ไหนตอนนี้
น้องอิงนอนจ้ะ
โอเค
อันนี้มันสงสัยอะไรไม่รู้มันบอกคนมาเยอะจังเลยเขาทำอะไรกันวะ
เออเนี่ยเออ คนแม่แม่เออ มันทำมาทำไมเนี่ย
คนดูคนดูผู้หญิง
เออ
อ๋อ
ไงเบิ้งอยู่นะ
ก็เรียกว่า
อันนี้เอ่ออันนี้ป๋ามดกินข้าวแล้วไม่เรียกเนี่ยน้ำลายไหลเลยเห็นไหมเนี่ย
เรียก โอ้สุดยอดคุณแม่เข้าใจพูดนะคุณแม่
เออ มดกินข้าวไม่ยอมเรียก
นายนี่เป็นคนอารมณ์ดีนะ
เอาคนอารมณ์ดี
ไหนอะไรอะไรเนี่ยรูปกระติบข้าว เออนี่นี่นางอุตส่าห์นึ่งข้าวให้ป๋ามดกินนะนี่
เออโอเค อ่านี่น้องหญิงนึ่งข้าวให้ป๋ามดกินนี่
เออกระติบเบลอเลยเห็นไหมน่ะ
คนอารมณ์ดีมากนะ
ไม่ นี่
อุ๋งอิงก็อารมณ์ดีตาม
สุดยอดนะ
รูปนี้อยู่กรุงเทพนะ ไม่ได้อยู่บ้านนอกจ้ะรูปนี้อยู่กรุงเทพอยู่
จ้า
กรุงเทพเลย
บางเขนจ้ะ
อืม
อยู่บางเขนเพราะว่าน้องคลอดอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อเป็นอ๋อคอนเทพใช่ไหม
แม่โรงพยาบาลภูมิพลจ้ะไปสืบประวัติได้เลยน้องอยู่ตรงนั้นจ้ะ
อ๋อ เหรอเออ
แถวสายไหมจ้ะ
คลอดกี่โมงครับกี่ยามกี่โมงตอนเช้า
คลอด คลอดตอนกลางคืนจ้ะ
กลางคืนวันวัน
วันพฤหัสจ้ะ
วันพฤหัสกลางคืน
วันพฤหัสกลางคืน
แมนจ้ะ
เวลาประมาณ
เวลาประมาณ เดี๋ยว
เฮ้ย ข่าวดัง
จำจำเวลาบ่ได้จ้ะ
ยังไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วหมอทำคลอดชื่ออะไร
ข่าวเข้า
จำไม่ได้จ้ะ
ใครใครช่วย
ก็ไปเบิ่งในใบเกิดจ้ะ
เลยโอเค
เอาครับผมครับพี่น้องครับอ่าคลิปนี้
ไม่น้อยความจำเสื่อมจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วเดี๋ยวนี้
โอเคครับ อ๋อไม่เป็นไร แต่ก็โอเคละไม่หน่อยสบายใจขึ้น ไอ้สิ่งเลวร้ายในตัวก็ออกไปแล้วผ่าออกไปแล้วใช่ไหมอะไรเขาเรียกอะไร อะไรไม่หน่อย
หึ
ขูดหรืออะไร ก้อนก้อนอะไรเออเลย
ก้อน ติ่งเนื้อจ้ะ
อ่าติ่งเนื้อก็ออกไปแล้ว สบายสบาย
ผ่าแล้วเป็นอัลไซเมอร์เลยจ้ะ
ฮะ
ผ่าแล้วเป็นอัลไซเมอร์เลย
ผ่าแล้วรู้สึกกับพูดเก่งกว่าเก่าแล้วไม่หน่อยไม่หน่อยผ่าแล้วรู้สึกกับพูดเก่งกว่าเก่านะ
ขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับคลิปนี้
นี่มันน่ารักจริงๆเลย
ไหนดูดิ
ขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับ
นี่ฮะโอ้โหมันน่ารักจริงเอาน่ารักแต่แต่แต่เด็กแล้ว
เด็กชายอุ๋งอิง
เด็กชายอุ้งอิง
ขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรื่องข้อนะ
ข้อมูลพ่อ
ป๊าดแม่ลูกชายข่อยป๊าด
แน่นอน
ผู้ใดไม่หน่อย
ลูกชาย
ผู้ใดที่สู้คอยเอา
เด็กชายอุ๋งอิง
เด็กชายอุ้งอิง
ผู้ใดที่สู้คอยมุเจ้าไทยคลิปมุเจ้าลงที่หลังข่อยเจ้าข่อยไล่สดนี่เพิ่นเห็นก่อนนี่
เออเอาส
อ่าโอเค เอา
ิ
เอา
เลย
โอ้
สิ
เอาเลย
กรุณาอย่าไหลสด
เด็กชายอุ้งอิง เด็กชายอุ้งอิง
แต่ว่าบอก
กรุณาอย่าไหลสด
บอกไปก่อนเด้อว่าไล่สดมื้อนี้
อ่า เด็กชายอุ้งอิงใครจะพูดอะไรก็ระวังปากให้เลยนะ
เออเออเออ
พูดไม่ดีจะตบให้เลือดกบปากเลย
โอ้โห
เช่นป๋ามดเป็นต้น
เออ
ต้องให้พี่เอกต้นลบคลิปอะ
อ่าคุณน้องครับ
บางครั้งพูดแบบชาวบ้านมากเกินไป
เขาถ่ายคลิปท้องไหลสด โอ้ย
อ่า
ปาดปาดไล่สดเบิ่งสองร้อยเจ็ดสิบสิบเจ็ดท่าน
อ่าดูไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อย
พี่น้องเบิ่ง
ขาคุณแม่คุณแม่หน่อยก็เอาเปิด
เด็กชายว่าซั่น
เออลูกตาฮักตา
โกดัง
ตอนเด็กหน่อย นี่เด็กชายนะคะ
ครับผม
เด็กชายอุ๋งอิงนะคะ
อืม
เด็กชายอุ๋งอิงรัตนาพรหอมหวน
เออ
เด็กชายอุ๋งอิง รัตนาพรหอมหวน เด็กชายนะคะ
พอนี่พอพอนี่รอเรือหรือพอสำเภา
เด็กชาย
เออพอพาน
พอสำเภาพร้อม
คือ
พอเผา
เภา
แห้งคือเด็กหน่อยผู้ชาย
พอเผาไม่ใช่พอพาน
อืม
เอาเฮ็ดได้กินบัด
เด็กชายอุ๋งอิ๋งมันขี้แย
แม่ตอนตอนหนูเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ว่าหนูคือ
เบิ่งเด้อจ้านี่
เรา
ผู้ชาย
แสงจะแส
ถ่าย ถ่ายบรรยากาศไหม
ง แสงจะแสง แสง
แสงก็ให้
อ่า
แสง
ตอนตอนหนูเป็นเด็กน้อยหนูนั่งเล่นรถเสยพู้นแหล้วหนูบ่เล่นตุ๊กตาเดะหนูนั่งเล่นรถแมคโคร
อืม
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงแต่นั่งเล่นรถ
หมูเติงนี่เนาะนะ
อ
นี่เบิ่งหูนี่เบิ่งหูนี่
ืม
หมูเติงเติง
เบิ่งหูนี่หู
เออ
หมูเติงดิ
อันนี้แม่เป็นคนมาจาก
โอ้หูโอ้ยหูกลางแม่
อืม
โอ้สุดยอด
อีแม่เป็นคนมาจากทางใดน้อนี่เบิดไปนี่
ลูกแม่หน่อยเป็นคนทายเองจ้ะทายไว้
เบิดไปนี่แม่
อันนี้ อันนี้อะไรแม่อันนี้รูปนี้หมายความว่า
เองจ้ะ ยังยังมีจ้ะ อันนี้อยากกินข้าว
อยากกินข้าวแม่จ๋าขอกินข้าวหน่อย
เออ มีใครเรียก
อะไรนะแม่หน่อย
มีใครเรียกกินข้าวอันนี้ปลามดกินข้าวแล้วไม่เรียกน้ำลายยืดเลยเนี่ย
เอ อแม่มดกินข้าวแล้วไม่ไม่ยอมเรียก
เนี่ย
เออ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
อันนี้ง่วงนอนง่วงเหงาหาวนอน
เรื่องนอน
เก็บไว้ถ้าเบิ่งเนาะแม่
อ๋อโอเค
อันนี้
เนาะ
ได้ได้
อันนี้หนึ่งเขาไอ้ปลามดกินมือนี่
อ๋อได้มาหมดเลยรับสอง
อืม
ถ้าตอนใหญ่เดี๋ยวตอนนั้น
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาเบิ่งลูกเพิ่นจักเทื่อบ่แม่
เบิ่งจ้ะ
เออ
อืม
นางว่าแม่หนูคือผู้ชายให้แม่พะนะ
เออ
ว่าอยู่ติ
โอ้สุดยอด
นี่ขี้สงสัยมันขี้สงสัย
เออ
เออเออเอา
สุดยอดเลยแม่หน่อย
เอาเอาเอา
เก็บทุกกระเบียดนิ้วทุกรายละเอียดจ้ะ
เออ
อ่า
เก็บไว้ดูเนาะ
ลูกรักลูกรัก
นี่เริ่มนี้มันตุ๊กตาเลย
ไหนอาลูกตา โอเค
นี่น้องชายน้องชายไม่หน่อย
เอาน้องชาย
อยู่ภูเก็ต
น้องชายอ๋ออยู่ภูเก็ต
โอ้ทำไมวัน
ตอนนี้ยังอยู่ภูเก็ตอยู่ใช่ไหม
อยู่ภูเก็ตจ้ะ
น้องชายจริง
อ๋อ
ๆ บอก
แม่น้องติดเลย
เฮ็ดหยังอยู่ภูเก็ต
เฮ็ดเรือ เรือจ่าว่า
แล้วแม่หน่อยมีมีพี่น้องกี่คนฮะ
มีหกคนจ้ะ
โอ้แม่หน่อยคนที่
คนที่สี่จ้ะ
โอ้คนที่สี่
อันนี้คนที่ห้าอันนี้คนที่หก
ถึงว่า เลขสี่มันเลขดีอยู่แล้วนะแม่หน่อย
มีคนที่ห้าจ้ะ มีคนที่ห้าแล้วมีคนที่หกคนที่หกเรียนอยู่ราชภัฏสกลนคร
อันนี้เรียนอยู่ใช่ไหม
จบแล้วจ้ะ
อ๋อ
จบแล้วทำงานเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ สุดยอด
อืม
สุดยอดจริงๆครับแฟนคลับ FC อ่าแหมไม่ธรรมดาไม่หน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
อันนี้ปู่ อันนี้ไออันนี้ อันนี้ตากับยายแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ไหนตายาย
อ๋อ
ไหนคนไหนคนไหน
อันนี้ยายยายตอนเสียชีวิตจ้ะ
ยายแล้วก็ตาคนไหนตา
อันนี้ตาคนนี้จ้ะ
ตาคนใส่เสื้อขาวยัง
อันนี้พ่อตวดค่ะ อันนี้พ่อตวดนี่จ้ะอันนี้พ่อตวด
อ๋อพ่อทวดอ๋อตา เรื่องเรื่องมีใครอยู่มั้งสองคนเนี่ย
ไม่มีใครอยู่สักคนเลยจ้ะ
เขาอายุเท่าไหร่อ่ะตอนนั้น
แม่ตายสี่สองพ่อตายหกสิบจ้ะ
เขาก็เกิดศูนย์อะไรไม่หน่อย
จ้ะ
ศูนย์อะไร
จำไม่ได้จ้ะ
แล้วอ่าแม่นะ
อันนี้
เราไปดูในใบเกิด
อืม
อันนี้คุณยาย
อ๋อไม่เป็นไรโอเค
อันนี้พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่เราหลุดรอเนาะเรารอได้นี่
จ้ะ อืมพ่อใหญ่รอเด้พ่อใหญ่น่ะรอ
อืม
อันนี้แม่ของแม่หน่อยนะ
รอ รออยู่ในใจเสมอ
อืม
ต้องจากไปจักปีล่ะ
หลายปีละจ้า ตั้งแต่แม่หน่อยอายุสิบหกสิบเจ็ดจ้า
นะ
คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ คุณแม่คลอดน้องคนเล็กเสียชีวิตจ้า
อ๋อ อ
ตอนนี้แม่แม่มีลูกหลงจ้ะ
เหรอ
พอลูกลงแล้วก็เสียเลย
อ๋อ
คลอดน้องออกมาได้สองชั่วโมงแม่ก็เสีย
อ๋อคลอดโรง
คนเล็ก
คนหน่อยจ้ะบ่จ้ะคลอดเอง
พยาบาลป่ะ อ๋อคลอดเองอ๋อ
คลอดเองทำคลอดเองจ้ะตัดสายแหเอง
อ๋อ
มัดเองจะล้างเองจะเรียบร้อย
อ๋อแม่หน่อยไม่ธรรมดานะแม่หน่อย
แม่ทำเอง แม่ทำเองจะไม่น้อยไม่ได้ทำแม่ทำเอง
แม่หน่อยต้องคลอดโรงพยาบาลแล้วทันสมัยแล้ว
ตอนตอนนั้น
ยุคแม่หน่อยอะ
ตอนนั้นมันยังมีหมอตำแยอยู่
ผมก็คลอดหมอตำแยแม่หน่อยคลอดหมอตำแยไหม
บ่จ้าไม่หน่อยคลอดอยู่โรงพยาบาล
อ๋อผมผม
จักปีแล้วเราเสียถึง
อ่าอาจารย์คลอดโรงพยาบาลหรือคลอดหมอตำแย
แม่ ตอนนี้ ตอนนี้
ตำแย
ตำแยเหมือนกันรุ่นเราต้องตำแย
ตอนนี้ปังปอนอายุ
อ่าผมคลอดตำแยบ้านนอก
สิบเก้าปี
อ๋อ เสียไปสิบเก้าปีแล้ว
อ๋
น้องปอนี่คือน้องน้องหลา
น้องลาจ้ะ
อ
เรียนอยู่บ่ก็บอกมาอยู่นำ
โอ้ยอันเฮ็ดงานแล้วจ้ะเฮ็ดงานไฟฟ้า
อ่า อ๋อ
มีครอบครัวแล้วบ่
บ่จ้ะบ่ทันเอาเมีย
นี่ครับสถาบันครอบครัวของแม่หน่อย
เอาว่าเป็นหลักเป็นแหล่งจ้ะผู้สาวหลายคนเจ้าชู้
บรรยากาศ คลิปนี้ครับแฟนคลับ FC มาดูรูปภาพของน้องหญิงตอนเป็นเด็กทุกท่าทุกขั้นตอน แม่หน่อยอธิบายในเรียบร้อย
อืม
สุดยอดเลย
โอ้ยหิวหนูหิวหนูหิว
อ่าหนูหิว อ่าหนูหิวอีก อ่าหนูหิว
หนูหิวหนูหิวหนูหิว
น้องหิวหิว
อู้ยบอกกันใจทำไมด่าหนูนะเป็นอะไรทำไมด่าหนูอ่ะพอกันชัยเอ๊ะหนูดีใจ
เออเออทำไมด่าหนูอีกอ้าวนะ อ่า ดีใจเลิกด่าแล้ว อะไรเงี้ยไม่หน่อย นะครับผม
ตอนนี้ขวบนี่
นะครับ
อันนี้ขวบ ยังบ่ฮอดขวบมั้งประมาณเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือนนี่ละสิบเดือนนี่ละ
เออ เออ อะมาหน่อยมาแล้ว มาถ่ายน้องหญิง เด็กชายอุ๋งอิ๋งมา เด็กชายอุ๋งอิ๋ง โอเคครับบรรยากาศไม่หน่อยขอบคุณมากนะคลิปนี้นะ ขอบคุณแม่หน่อย
จ้า
อ่า แล้วก็กินเสร็จเรียบร้อยอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะเดินทางมาแล้วนะแม่หน่อยนะ
จ้า
ก็มาเยี่ยมบ้านแม่หน่อยก็ขอขอบคุณมาก
อ๋ออิ่มแล้วก็อิ่มแล้วก็จะไปใช่ไหม
มันก็ธรรมชาติ มันอิ่มแล้วฮะ
พอกันใช้มันปุยลุยบ่
เดี๋ยววันหลังผมไปต้อนรับแม่หน่อยนะแม่หน่อย
จ้า
โอเค
มันปุยลุยบ่เนี่ย
อ่าน้องกิน จะลวกกินเองรู้ กินดิบไม่เป็น รู้อยู่นี่ครับบรรยากาศ กินเลย เดี๋ยวไปเลยปะเดี๋ยวไปเลย เสร็จไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเลย โอเคครับแฟนคลับ FC ถ่ายบรรยากาศอีก ดูนะครับผมบรรยากาศ พ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะพ่อนะ โอเคครับพ่อขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับแฟนคลับ FC
ครับเจอกันใหม่เจอกันใหม่เหมือนเรื่อง
ครับผมได้ครับพี่
เจอกันอีกเรื่องไฟบ้านหมอลำเหรอ
ครับผม ได้ประมาณประจำอย่างนี้นะพ่อนะกับข้าวอร่อยมากเลยพ่อผมต้องหวนกลับมากินเนื้อแล้วคราวนี้โอเคนะพ่อนะสวัสดีครับ อันนี้บรรยากาศครับผมครัว
FC อะไรเนาะคอมเมนต์นะ
กาศทั่วไป
ขอถามเนี่ยครับ
โอเคครับ
นักร้องนักแสดงที่ปรึกษากันบ่ครับคนหนึ่งมี.